ท่านนายกครับท่านนายกได้รับรายงานเรื่องการออกระเบียบของกระทรวงยุติธรรมนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีการวิพากษ์วิจารณ์มีการสกัดคุณทักษิณมาก่อนออกมาช่วยเลือกตั้งนะ
ผม ผม ไม่เชื่อว่าใครจะ คิดแบบนั้นนะครับ รัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ย นะครับเพื่อต้องการที่จะทำให้การ การใช้อำนาจหน้าที่ นะครับไป ไป กลั่นแกล้ง ใครคนใดคนหนึ่งที่ เอ่อเป็นคู่แข่งหรือเป็น เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอะไรต่างๆซึ่งพวกผมเคยโดนมาเนี่ย วันนี้เราเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย สิ่งที่เรา ควรจะทำคือไม่ใช่ ไปแก้แค้นแล้วทำโดนอะไรมาก็จะทำอย่างอย่างเดิมกลับไปไม่มีหรอกครับ มีแต่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้มันเกิดความถูกต้องที่สุด นะครับกลไกของการใช้กฎหมายต้องเป็น ต้องเป็นไปตามกฎหมายจริงๆไม่ใช่เป็นไปตามคำสั่งของ ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีบารมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในในรัฐบาลชุดนี้และจะต้องแก้ไข ความตั้งใจที่เข้ามาแก้ไขคือใครเข้ามาก็จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายที่ ที่มีความยุติธรรมสำหรับทุกๆฝ่าย
คุณคุณ
เมื่อวานได้ถามไปทีนึงแล้วท่านนายกได้ไปดูหรือยังคะว่าตกลงว่า อ่า การขออภัยโทษของคุณทักษิณได้นำขึ้นทูลเกล้าแล้วหรือยังคะ
เอ่อไปเช็คแล้ว ก็ตาม ที่ท่าน มันเป็นเรื่องที่ค้างมาตั้งแต่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านทวีสอดส่อง แล้วก็ยืนตามยืนตามท่านไป
ท่านนายกได้ลงนาม
ลงนามส่งส่งไปฮะเราโดยโดยที่บอกว่ามันเป็นการ คือได้ได้มีการดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วก็ผ่านเรื่องไป ครับก็คือท่านท่านท่านให้ยกอะ
แต่
นะ
แต่แต่ก็ยังไม่มี เสียงสะท้อนเอ้ยเขาเรียกอะไรลงมาใช่ไหมครับลง
โอ้ยเราไม่บังอาจส่งขึ้นไปก็ สุดแล้วแต่ ขั้นตอน นะครับเราไปก้าวล่วงตรงนั้นไม่ได้นะครับ
เมื่อกี้บอกว่ายกคือ ยกดีกว่า
มาที่เสนอมาที่เสนอมา
ทางทางฝั่งเพื่อไทยเขามองว่าเป็นนัยยะสกัดกั้นทางการเมืองครับ
ไม่มีฮะผมไม่เหมือนเขา นะครับผมผมทำตามเนื้อผ้าทำตามกฎหมายทุกอย่าง
ท่านท่านนายกมองว่า
คือต้องต้องต้องไม่ต้องไม่เอาสิ่งที่ตัวเองชอบทำแล้วไปเที่ยวป้ายว่าคนอื่นจะทำเหมือนตัวเองไม่ได้หรอกหลายครั้งแล้ว
ท่านท่านนายกมองว่าถ้าคุณทักษิณออกมาช่วยหาเสียงกับไม่ช่วยออกเสียงจะมีผลแตกต่างกับพรรคภูมิใจไทย
โอ้ยเวลาหาเสียงนี่ถามท่านภราดรสิไม่มีใครคิดหรอกว่าจะไปดู คนอื่นคิดบ้างไม่รู้นะแต่อย่างพวกผมนี่ เราเอา สิ่งที่เรามีอยู่ศักยภาพหรืออะไรต่างๆเราเอาไปทำความทำให้ประชาชนมั่นใจนะครับเราไม่เราไม่เคยไปหาเสียงแล้วก็ไป ไปด่าคู่แข่งหรือว่าไป ด้อยค่าคู่แข่ง นะครับไม่ไม่ต้องกังวลหรอกครับพรรคภูมิใจไทยไม่ทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกขอเรียนถามนิดนึงนายกได้เช็คอำนาจตัวเองว่าเรื่องมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
เนี่ยเที่ยวหน้าก็ผมก็มี แคนดิเดตนายก เพิ่มอีกคนหนึ่ง
เปิดเผยเลยได้ไหมคะ
ท่านเอกนิติเหรอครับ
อ้าวก็ พูดมาขนาดนี้แล้ว
เหตุผลที่มีแคนดิเดตเพิ่มเพราะอะไรคะ
เออ ก็เป็นไปตามความ เหมาะสมเป็นไปตามสถานการณ์ทางการเมือง พรรคมันน่าจะใหญ่ขึ้น มันก็ไม่ควรจะอยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง
ท่านเอกนิติสมัคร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 สมาชิกเลยใช่ไหมครับ
ยังยังยัง
เป็นคนนอกหรือคนในพรรคคะ
จีบอยู่จีบอยู่อ่า เห็นไหมพอพูดทีปุ๊บเลิกเลิกไปแล้วไปแล้ว
ท่านเอกนิติขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปวิบไง
มาสรุปแล้วรับไหมคะ
เรื่องอภิปรายยังไม่ได้เลยท่านนายก
อะไรนะ
เรื่องอภิปราย
ฮะ
เรื่องอภิปรายเรื่องนึงค่ะ
หนึ่งห้าหนึ่งนะ
เอาไปถามอะไรดอน
ท่านนายกดีกว่าครับ
เจอนายกพาราดอนถามเยอะแล้ว